สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ส่วนใหญ่ได้พระไม่ได้น้อยครับ ไปเดินสนามมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ของนะครับ มันได้มาประมาณนี้ครับ เผื่อจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ทรงราชสีห์นะครับ อันนี้หลวงพ่อเกษมนะ สุสานไตรลักษณ์ปลุกเสกนะครับ อันนี้ออกที่วัด วัดบุญยวาสนะครับ วิหารนะครับ ปีสามสองนะครับ ตรงนี้นะครับ มีโรยผงตะไบด้วยนะครับ เนี่ยสภาพสวยนะครับ มวลสารเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นผงตะไบนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ราชสีห์ฮะ หรือว่าสิงห์นะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเกษมนะครับ สุสานไตรลักษณ์ปลุกเสกนะครับ ปีสามสองนะครับ นี่ฮะ เอาองค์นี้ไม่มีหักซ่อมไม่มีกล่องนะครับ องค์นี้นะครับ อ่า องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ นี่นะ อ่า องค์ต่อมานะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อันนี้ข้อมูลชี้ไปทาง หลวงตาพันวัดบางขุนพรหมนะครับ หรือวัดใหม่อมตะรสนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะ ข้อมูลชี้ไปทางนั้นนะครับ นี่นะ จะเห็นผงเก่าเพียบเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้องค์นี้จะหย่อนสวยหน่อยนะครับ ไม่เหมือนองค์ครั้งที่แล้วได้มาก็ค่อนข้างจะดูดีนะ นี่นะเม็ดเก่านะครับ ผงเก่านะครับ เป็นก้อนๆเลยนะ อ่า องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อ่า องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงตาพันนะครับ นะครับ เปิดไปมีพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อ่า องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้จะเป็นพระกุขุนอินประมูลนะครับ กุวัดขุนอินประมูลนะครับ เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่คาบกุเกาะแน่นๆเลยนะครับ ดูมวลสารนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่จะมีรอย น่าจะเป็นรอยดินสอขีด น่าจะจะจะเลี่ยมนะครับ หรือว่าแกะมาจากเลี่ยมแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เห็นเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อ่า องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ <coughs> อ่าองค์ต่อมานะครับ นะองค์องค์ที่สี่นะครับได้มาห้าองค์นะ อ่าองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงคะแนนนะครับเป็นคะแนนแขนกลมเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ นี่นะฮะองค์นี้ก็จะขึ้นไขด้านขอบนะฮะ นี่นะตรงซุ้มตรงเส้นซุ้มเส้นองค์พระนะครับ อาองค์นี้ นะครับมีกระเทาะตรงมุมนี้นิดนึงครับ ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ คะแนนองค์นี้เอาสองร้อยนะครับน่าใช้มากนะผู้หญิงนะครับไปใส่เลี่ยมทองหรืออะไรเนี่ยไม่เปลืองทองดีนะครับ สองร้อยบาทนะครับมวลประสาทพิมพ์แขนกลมนะคะแนนนะครับ อองค์ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ซุ้มกอนะอันนี้ข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ แต่เพื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่ก็ทักมาบอกกันได้นะครับ นี่ มวลสารแบบนี้นะครับ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่นาคนะฮะ จะเป็นเกจิท่านอื่นก็ได้นะครับนี่นะเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะแต่ว่าข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่นาคนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ